สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะเจอกับหมิวเหมือนเดิมนะคะ ที่เต็นท์รถอัมโฮมคาร์สาขาสะพานสี่เนาะวันนี้หมิวมากับน้องเจ้า Honda City เครื่อง 1.5 เป็นตัว SV ปี 2017 นะทุกคนนะสีขาวเดิมๆโรงงานแบบนี้สวยๆเลยนะคะเพิ่งมาใหม่นะคะ มาดูด้านหน้ากันนะคะ ด้านหน้าเขาให้เป็น กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ ไฟนะคะเป็นแบบโปรเจคเตอร์เนาะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกอีกหนึ่งคู่หน้านะคะคันนี้ไม่ได้มีสเกิร์ตให้เนาะ ไล่มาด้านข้างนะคะ ส่วนล้อนะคะเป็นล้ออัลลอยนะคะ ขอบ 16 เลยสวยๆแบบนี้ มีไฟเลี้ยวปลายกระจกให้ด้วยนะคะ นี่สวยๆเลยที่จับเป็นแบบ keyless แบบนี้นะคะ ทุกคนจ๋านี่พวง กุญแจเป็น 2 ดอกแบบนี้นะคะ มีดอกสำรองให้ด้วย เดี๋ยวมาดูภายในกันนะคะ ว่าภายในคันนี้เป็นไงบ้าง ภายในคันนี้นะคะ เป็นสีดำนะคะ control สีดำตัดกับตัวรถสีขาวสวยงามมากๆเลยนะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นแบบ multifunction แบบนี้มี cruise control ให้ด้วยนะคะ หน้าจอเป็น touch screen เรียบร้อยนะคะแอร์เป็นแอร์อัตโนมัตินะคะ มีแอร์แบ็กให้ด้วยนะคะเบรกเป็น ABS เนาะ มาพร้อมกับเบาะเป็นเบาะผ้าแบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยเนาะเดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันนะคะมา ส่วนด้านท้ายนะคะของเขาก็คือตัวนะคะ SV นะคะ Honda City เนาะ มีเซ็นเซอร์ไหมคันนี้ไม่มีเซ็นเซอร์ถอยนะคะ แต่ว่ามีกล้องหลังให้นะคะ เดี๋ยวมาดูห้องเก็บสัมภาระกันนะคะว่าสวยงามไหมนี่ห้องเก็บสัมภาระก็คือแบบว่าสวยสะอาดงามแบบนี้เลยนะคะ ด้านท้ายนะคะ นี่ฝากระโปรง ฝาท้ายเดิมนะคะ เม็ดอาร์ตอยู่ครบเลยนะคะ รับประกันว่าไม่มีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำหรือกอใหม่มาแต่อย่างใดเนาะเดี๋ยวเราไป ดูว่าคันนี้ ราคาเท่าไหร่ เอาล่ะดูออปชั่นภายนอกภายในนะคะ แล้วก็มาดูราคาน้องกันดีกว่านะคะ ว่ามิวขายอยู่ที่เท่าไหร่ราคาน้องนะคะ ขายเพียง 449,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ช่วยผ่อนอีก 1 ปีนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 1.99 ออกรถวันนี้ใช้เงินแค่99 บาทจ้ะพี่จ๋าไม่มีเครดิตนะคะ ก็ออกรถได้อายุงานเริ่มต้นที่ 4 เดือนเท่านั้นเองนะ ถ้าท่านใดอยากได้คันนี้ไปครอบครองติดต่อหามิวที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลย สุดท้ายแล้วนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตาม และกดแชร์ให้ด้วยนะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเจอกันวันหน้าค่ะบ๊ายบาย